คุณผู้ชมคะถ้าหากพูดถึงมหากาพย์ The iCon Group นะคะเรียกว่ายิ่งขุดก็ยิ่งเจอยิ่งไปเปิดหาก็ยิ่งเห็นว่ามีคนอยู่ในวงจรนี้มันมากเหลือเกินค่ะ
ครับ
และอยู่แทบทุกวงการจริงๆนะคะล่าสุดมีคลิปคลิปหนึ่งถูกขุดขึ้นมาเป็นคลิปของนายตำรวจยศพันตำรวจเอกค่ะขึ้นไปพูดบนเวทีดิไอคอนนะ
เหรอ
ช่วงหนึ่งเขาบอกได้ว่าเงินเดือนตำรวจมันก็น้อยนิดขึ้นทีก็หลักร้อยไม่กี่ร้อยบาท
ใส่ชุดขึ้นไปเลยเหรอ
ใส่ชุดเต็มยศค่ะแต่ถ้าอยากได้เงินมหาศาลต้องทำอะไรมาหาดิไอคอนสิดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ
วันนี้ไม่ต้องตกใจฮะแต่งเครื่องแบบมา ผมร้อยเปอร์เซ็นต์นะกับธุรกิจนี้ครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ให้ผมเป็นตำรวจให้ผมมีอาชีพ มีความเป็นอยู่ ในสังคมได้อย่างมีเหตุมีผลแต่ สิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ให้ผมคือเวลา ผมเป็นตำรวจตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวัน สามสิบวันในหนึ่งเดือน สิบสองเดือนในหนึ่งปีเป็นตำรวจไม่มีวันหยุดนั่นคือสิ่งที่ผมถูก เอาไปจากสำนักงานแห่งชาติและที่ท่านให้ผมอีกคือค่าตอบแทนหรือเงินเดือนที่มั่นคงและแน่นอน ป่วยลามาขาดลายาก อ่ะแต่ก็ดีครับแต่ก็ดี
นี่นะคะสิ่งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาจากผมไปคือเวลา
ครับ
ผมเป็นตำรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง วัน สามสิบ วันใน หนึ่ง เดือน สิบสอง เดือนใน หนึ่ง ปี เป็นตำรวจไม่มีวันหยุดนั่นคือสิ่งที่ผมถูกเอาไปจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและที่ท่านให้ผมอีกก็คือค่าตอบแทนเงินเดือนที่มั่นคงและแน่นอนปีหนึ่งขึ้นสองครั้งครั้งละ สองร้อยถึงสี่ร้อย บาทแต่ก็ดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติดีครับท่านก็ดูแลผมมามีอะไรที่ดีไปเที่ยวต่างประเทศเป็นศูนย์ป่วยลามาขาดก็ยากแต่ก็ดีครับแต่ก็ดีนี่คือบางช่วงบางตอนนะคะ
ครับ
จนท่อนสุดท้ายพันตำรวจเอกนายนี้เข้าบอกว่าผมเลยจำเป็นต้องหาสิ่งที่มาชดเชยและตอบแทนสิ่งที่ผมขาดหายไปปลายปีที่แล้วผมดูทีวีโอ้มีการระบุช่องด้วยคุณผู้ชมคะระบุช่องแล้วก็รายการบอกว่าผมเนี่ยไปเจอหนุ่มหล่อกับคุณแม่ที่เป็นกรรมกรพิธีกรสองท่านถามว่าทำอะไรมาเขาพยายามบอกว่าผมสอนฟรีธุรกิจออนไลน์สี่ปีหนึ่งร้อยล้านผมก็เอ๊ะมันทำอะไรไม่บอกสักทีจนจบอันนี้คือบางช่วงบางตอนค่ะที่นายตำรวจคนนี้นะคะขึ้นไปพูดบนเวที หลังจากนี้ต้องทำยังไงต่อต้องฝากบิ๊กต่ายนะคะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะท่านช่วยตรวจสอบหน่อยเพราะจริงๆคือคลิปนี้พอถูกขุดขึ้นมาไม่ได้ระบุวันเวลา
ครับ อืม
ว่าขึ้นพูดตอนไหนและใครที่เป็นผบตรอยู่ในขณะนั้นนะคะแต่ถ้าปัจจุบันพันตำรวจเอกนายนี้ท่านยังรับราชการอยู่ก็น่าจะมีการเรียกมาคุยหน่อยไหมถามไถ่กันสักหน่อยว่าเอ๊ะเงินเดือนมันน้อยนิดต้องถึงขั้นไปชวนพี่น้องประชาชนมาลงทุนกับดิไอคอนเลยกระนั้นหรือนะคะอืม
อืม อืม อ่า แล้วไม่ใช่ตำรวจนายแรกซะด้วยสิ
ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวตำรวจอีกนายหนึ่งแต่ยศเล็กกว่านี้เยอะแต่
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้ยศพันตำรวจเอกอ่ะแต่ง
พันตำรวจเอกอ่ะเออเตรียมขึ้นนายพลแล้วอ่ะ
เครื่องแบบอ่ะขึ้นเวทีอ่ะ
อืม
แล้วบอกว่าอะไรนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับดิไอคอนเลยอ่ะ
ผมให้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับดิไอคอนเพราะเงินเดือนตำรวจขึ้นที
อืม
สองร้อยถึงสี่ร้อยบาท
มันน้อยนิด
อืม อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เท่าที่มีข้อมูลออกมาก็อย่างน้อยๆสองนายไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ยังไงก็ตามไม่ว่าจะเกิดขึ้นในยุคผบตรท่านไหน ฝากท่านปัจจุบันฝากบิ๊กต่ายด้วยนะครับ